บรรดาพระคุณสามประการนั้นอันดับแรกคือทรงพระปัญญาคุณก็หมายถึงว่า พระพุทธเจ้านั้นทรงมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดทรงสามารถจะเห็นกฎหมาย ปัญญาของพระองค์เอง คือทรงค้นพบว่าทุกความหวังกายหวังใจนั้นเป็นผลสืบเนื่องมาจาก แล้วก็ทรงค้นพบสาเหตุที่เกิดทุกข์คืออะไร ท่านถ้านั่งในท่านจะสบายใจได้ มีกามตัณหาแปลว่าอยากได้ของที่ชอบใจ ภวตัณหาอยากมีอยากเป็นวิภวตัณหาอยากไม่มีอยากไม่เป็นอันนี้แหละเป็นต้นเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วก็ทรงทราบว่าการที่จะดำเนินไปให้ถึงความดับทุกข์คือนิโรธนั้นต้องปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด เรียกว่าแปดสายแปดทางมรรคมีแปดสาย มีสัมมาทิฏฐิตรงปัญญาเห็นชอบเป็นต้น ต้องดำเนินตามปฏิปทามรรคมีองค์แปดเท่านั้นจึงจะเข้าถึงนิโรธความดับทุกข์ได้ นี่พระพุทธเจ้าทรงรู้ตรัสรู้อย่างแจ่มแจ้ง นี่คือ ด้วยเหตุนี้นักปราชญ์ทางศาสนาจึงถวายพระนามพุทธองค์ว่าเป็นผู้ทรงมาซึ่งพระปัญญาคุณ ส่วนพระบริสุทธิคุณนั้นก็หมายถึงว่าเมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธะแล้ว ทรงละ โลภะความโลภอย่างได้ทำทิฏฐิโทสะคิดปองร้ายพยาบาทผู้อื่นเนี่ย โมหะความลุ่มหลงไม่รู้ตามความเป็นจริงเนี่ยทรงละได้เด็ดขาดกิเลสเหล่านี้ไม่สามารถกลับมาสู่พระฤทัยของพระพุทธองค์ได้ด้วยเหตุนี้นักปราชญ์ทางศาสนาจึงถวายพระนามพุทธองค์ว่าเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณ ส่วนพระคุณประการที่สามคือทรงพระมหากรุณาคุณก็คือเมื่อตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธะแล้ว ทรงสงสารเวไนยสัตว์ทั้งหลายที่ต้องเกิดแก่เจ็บตาย ต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบสิ้น ก็ทรงแผ่ข่ายพยานไปว่าท่านผู้ใดปรารภแผ่ข่ายพยานว่า และท่านผู้นั้นหรือชนกลุ่มนั้นได้สร้างกล่าวอะไรไว้ เราจะทรงแสดงพระธรรมเทศนาแล้วจะเกิดเทศนา และจะเกิดพลังสงสัยได้ ก็ทรงอธิบาย ซึ่ง ก็คือละมิจฉาทิฏฐิ แปลว่าความเห็นผิดแต่ดั้งเดิม ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ บางคน มีอุปนิสัยแก่กล้า ได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้นนี่เป็นพลานิสงส์ที่ได้จาก